สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวกรกฎเป็นดวงภาพรวมนะคะดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะท่านได้ไพ่เหรียญขึ้นมาดีมากเลยค่ะ8เหรียญเงินถึงตัวเลยนะคะว้าว Empress อีกต่างหากนะคะเป็น Empress ไพ่ด้านสว่างด้วยนะคะแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือดาบก็เป็นด้านสว่างเหมือนกันดีค่ะJustice ดีเหมือนกันค่ะ Devil ก็เป็นด้านสว่างนะคะ แต่สามไม้เท้าจะเป็นด้านมืดอยู่โอเค ดูพลังงานภาพรวมก่อนเนาะ ราชาไม้ค่ะThe Hangman 10ไม้เท้า The Magician 2ไม้ ไพ่ Star โอเคค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะแน่นอนล่ะค่ะไพ่ดีขึ้นมา และยังมีไพ่ขยายที่ดีอีกต่างหากก็คือไพ่ Justice กับ Empress เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะตอบโจทย์มากที่สุดก็อาจารย์ก็ต้องพูดในเรื่องของเงินก่อนเลยก็ได้นะคะเรื่องเงินค่ะ8เหรียญเงินก้อนใหญ่โชคลาภได้ด้วยโชคลาภถึงตัว นะอาจจะเป็นลาภจาก ไม่ว่าจะทำงานหรือ งานหลักงานเสริมงานพิเศษ เล่นหุ้นก็ได้นะไพ่8เหรียญจะเข้ามา ค่อนข้างเยอะนะคะตอบโจทย์ในตำแหน่งการเงินก็ดีด้วยนะคะเป็น Page of Swords ก็จริงแต่เป็นลักษณะของไพ่แห่งความสุขเป็นด้านสว่าง นะคะมี ภาพแบบท้องฟ้าที่สว่างนะคะมือถือดาบ นะแต่เป็นถือแบบด้วยความมั่นใจอ่ะหน้านี้สบายอ่ะนะคะยิ้มแบบมีความสุขอะไรประมาณนี้ในหน้าไพ่นะอาจารย์ก็เลยมองว่าน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินท่านมาก เงินจากการทำมาหากินเงินจากโชคลาภลอยก็ได้นะคะที่ท่านมุ่งหวังอยู่ไพ่ ราชาไม้ท่านจะได้เข้ามาก้อนใหญ่ๆเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะสำหรับเรื่องของการเงินชาวกรกฎนะ แล้วก็มีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลืออยู่นะคะโดยเฉพาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หญิงนะคะที่จะช่วยเหลือ กับท่านนะคะมีโอกาสเป็น ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้หญิง คุณแม่ก็ได้นะคะ หัวหน้าผู้หญิงอะไรก็ได้นะคะสำหรับชาวกรกฎอาจารย์เห็นเป็นภาพผู้หญิงช่วยเหลืออยู่นะคะ โชคลาภเข้ามาก็อายุคุณแม่ก็ได้ด้วยนะ นะคะจะให้โชคกับท่านเนี่ยเงินถึงมือจากไพ่เอ็มเพสนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูในตำแหน่งการงานท่านเนี่ยนะคะเรามาพูดเรื่องของการงานกันนะคะ การงานเป็นไพ่ Devil แต่เป็นไพ่ Devil ด้านสว่างเป็นความหมายที่ดีนะคะเป็นภาพนางฟ้ากางปีกออก แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเป็นสาวกนั่งอยู่ข้างล่างเป็นการเหมือนกับให้พลังให้พรนะคะ เป็นไพ่เชิงบวก นะคะเป็นไพ่เชิงบวกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แปลความหมายเสียเพราะฉะนั้นเรื่องงานของท่านก็แปลว่าท่านจะได้รับ การโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะ ผู้ใหญ่ยังสนับสนุนในสิ่งที่ท่านทุ่มเทลงไปสองไม้เท้าผู้ใหญ่ก็จะเห็นว่าทำงานหนักนะเห็นไหมคะเป็นภาพสุภะที่เป็นรูปคนปีนไปถึง ภูเขาที่อยู่ฐานข้างล่างปีนไปถึงยอดจะถึงยอดเขาถึงต้นไม้ ส่วนข้างบนแล้วและตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสุภะซะด้วยก็เลยมองว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในเรื่องงานก็มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนั่นเองนะคะเพราะไพ่ Devil ก็เป็นไพ่พลังงานที่เด่นมากสำหรับชุดนี้นะคะเพราะท่านได้ไพ่ที่อยู่ด้านบนเป็นด้านที่ดีนะคะก็เลยมองว่า มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องงานผู้ใหญ่สนับสนุนหรือถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวมันก็แปลว่าธุรกิจ ของท่านมีการเติบโตมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ ไพ่กลางปีกคือการขยายสองไม้ด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะทำสัญญากับ ลูกค้าหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะในตำแหน่งการร่วมมือคือไพ่ Justice นั่นเองเป็นเกณฑ์ทำสัญญากันเกิดขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งใครที่ไปเดินเรื่องของการทำสัญญาในหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานแบงก์ก็ถือว่าสำเร็จได้ด้วยเหมือนกัน นะคะใครที่ทำการที่จะเดินเรื่องไปต่างประเทศเนี่ย ถือว่าโอเคมากหรือใครที่มีเรื่องของ การฟ้องร้องคดีความอยู่ก็ได้นะ นะคะจะเป็นประเด็นปัญหาอยู่ก็ได้แต่ท่านจะ ถูกปลดล็อกแล้วแก้ไขได้ท่านจะชนะคดีได้ถ้าใครมีนะคะมันสามารถแปลเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะตำแหน่งสรุปดีมากค่ะเป็นไพ่สตาร์ด้านดีค่ะเป็นภาพ เทพีอีสตากำลังเทน้ำเหมือนกับเขาเรียกว่าเติมเต็มนะเทลงพื้นแล้วทำให้ ดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้างอกงามขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านจะถูกเติมเต็ม ถูกเติมเต็มแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะไพ่ก็จะบอกใน เรื่องของความสำเร็จแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ในตำแหน่งความรักเป็นไพ่ Justice ขยายด้วยไพ่ The Hangman Hangman ไพ่ด้านสว่างค่ะ ไพ่ใบนี้แบบ ออกในแนวความหมายเต็มใจที่จะ เขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันแบบ ชั่วฟ้าดินสลายก็ได้นะ เพราะเชือกมัด ก็คือแปลว่าผูกพัน ผูกมัด บางท่านก็อาจจะมีพันธสัญญาในแง่จดทะเบียนสมรสก็ได้ ใครที่เป็นคู่แบบ กันมานานก็จะเป็นอย่างนั้น คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่กันแบบนี้ตลอดไป ความรักยังมั่นคง หรือถ้าใครแต่งงานมานานแล้ว ต้องการมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ มีบุตรได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่ง บุตตะ เอ็มเพสคือการตั้งครรภ์ได้ด้วย ก็จะได้ข่าวดีแบบนี้ หรือใครที่คิดจะลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เสื้อผ้าความสวยงามหรืออาหารการกินเนาะอาจารย์พูดต่อเนี่ยเสริมในเรื่องงานทำได้เลยเหมือนกันค่ะนะคะ ก็ถือว่าดีในเรื่องของความรัก หรือถ้าใครโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรักดีๆเข้ามานะคะเป็นคนที่เข้ามาแล้วใช่เลยอะนะคะเป็นคู่แท้คู่บุญบารมีกันเลย เข้ามาก็ตัดสินใจเลือกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัดสินใจเลือกก็เพราะว่าเป็นไพ่ Justice นั่นเอง คนโสดก็มีความรักดีๆเข้ามา จากที่ท่านอาจจะเคยผิดหวังล้มเหลวนะสามไม้เท้าอ่ะก็มีเกณฑ์ที่อดีตที่ผิดหวังได้ แต่เดือนนี้ท่านจะสมหวังในเรื่องของรักใหม่ๆที่จะเข้ามาได้ด้วย นะคะ แต่อีกเรื่องนึงถ้าเตือนก็คือเรื่องของ การ อาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงได้นะ ในตำแหน่งสหชาติเป็น The Magician นะคะ10 ไม้ อะไรก็ตามที่อาจจะเป็นเรื่องที่ โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือในแง่ของการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย นะคะอาจารย์มองถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหน่อยก็ดีนะคะ ถึงแม้อาจจะขัดใจกันบ้าง ไม่พอใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นตัดขาดกันหรอก แต่ดีกว่าให้ระยะยาวแล้วเป็นปัญหา เอาปัญหาตอนนี้ให้มันเคลียร์ไปดีกว่า เชิงปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะคะอาจารย์จะบอกงั้น ยกเว้นว่า ท่านจะต้องรอบคอบในแง่ของการป้องกันตัวเองในการ เซ็นเอกสารได้ด้วยเหมือนกันเนาะในตำแหน่งเพื่อนซะด้วยไงก็เลยต้องพูดเรื่องเพื่อนนะคะสหชาติคือเพื่อนเนาะมี The ไพ่ The Magic ด้านมืดไงอาจารย์ก็เลยต้องแปลในแง่ของความระมัดระวังไว้ด้วยเหมือนกันในเรื่องนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานเลขโชคลาภกันนะคะ เพราะด้านอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาสุขภาพก็ถือว่ายังแข็งแรงนะคะ ยังมีความมั่นคงในฐานดวงอยู่แล้วเนาะ พลังงานเลขโชคลาภสำหรับชาวกรกฎค่ะ ท่านได้ไพ่89นะคะ แล้วก็18 19ค่ะ89 18 19นะคะสำหรับกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 64 นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ